สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ มาเจอกันวันนี้วันที่ 9 นะครับ 9 เมษายน 2568 นะครับ เห็นในซองไหมครับ ถั่วฝักยาวนะครับ เมล็ดพันธุ์ควบคุมนะครับ ถั่วฝักยาวเนื้ออวบ ฝักยาวดกดีนะครับ ซื้อมาแล้วนะครับ จะมาปลูก แปลงที่ตอนนั้นที่ปลูกผักกาดนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ครับ เนื่องจากมันมีหอยนะครับ หอยมากินแล้วก็หนอนนะครับ กินก็ได้ <coughs> ก็เก็บรีบเก็บไปกินก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาจะกินหมดก่อนนะครับ ก็ได้โอกาสเก็บผักออกหมดแล้วครับ ก็ได้ขุดเตรียมแปลงไว้แล้วนะครับทำเป็นสองร่องนะครับ สองร่องนะครับ จะปลูกถั่วฝักยาวนะครับ ก็จะได้ผลไม่ได้ผลก็คอยติดตามชมนะครับ ก็จะอยู่ข้างๆกันนะครับ กับแตงนะครับ แตงก็ออกดอกแล้วนะครับ ดอกเขาก็เหลืองๆนะครับ ออกดอกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะครับ ถั่วฝักยาวก็เอาไปตำกิน ตำกินเล่นก็ได้ กินกับน้ำพริก กินกับอะไรก็ได้ครับ ไม่ต้องตำ หรือจะตำก็ได้นะครับ แตงก็ตำแตงก็อร่อยนะครับ ตำถั่วก็อร่อย อีสานบ้านเรานะครับ สิ่งที่ชอบนะครับก็คือมันเป็นผักนะครับ กินแล้วระบบขับถ่ายก็จะดีนะครับ มีแตง มีถั่วฝักยาว มีมะละกอครับ มะละกออยู่ฝั่งทางนี้นะครับ ปลูกไว้หลายต้นอยู่นะครับ ทางโน้นก็จะเป็นฟักทองครับ ปลูกไว้หลุมเดียวครับ หลุมเดียวก็เริ่มแตกยอดแล้วครับ เอาปุ๋ยใส่นะครับ แตกยอดแล้ว ก็คอยชมนะครับ แตง มีแตง มีถั่ว มีฟักทอง มีมะละกอนะครับ มีพริกนะครับ สวนก็ทยอยปลูกไปเรื่อยครับ ช่วงนี้ เวลาปิดเทอมนะครับ ก็ทำให้ไม่ให้ตัวเองว่างนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามเรื่อยๆนะครับ สวนบุตรน้อยนะครับ ก็ลงทีไรก็แอดสถานที่เป็นบ้านสวนบุตรน้อยนะครับ ก็เป็นนามสกุลผมเองนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ สวัสดีครับ